สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแบ่งนะคะ แบ่งธูปเศรษฐีนะคะ หรือว่าเปเปอร์หยกใบเขียวนะคะ อันนี้อยู่ในกระถางประมาณกระถาง น่าจะสิบนิ้วได้นะคะ เอ่อ จะ สี่เดือนนะคะ สี่เดือนกว่าๆ แล้วอีกหกวันนะคะ จะถึงห้าเดือนนะคะ มีดอกด้วยนะคะ อันนี้เขาเกิดดอกครั้งที่สองแล้วนะคะ ดอกเขาจะเหมือนธูปนะคะ เขาก็เลยธูปเรียกธูปเศรษฐี ตอนแรกๆซื้อมานะคะ ก็กระถางสามนิ้วนะคะ นิดเดียวนะคะ แล้วก็ ประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็มาแยกนะคะ เขาใส่ เอ่อ ผัก กระถางนะคะ ตอนนั้นกระถางแปดนิ้วนะคะ ตอนนี้กระถางสิบนิ้วนะคะ เพราะว่าเห็นเขาเยอะนะคะ แล้วก็จะแบ่งนะคะ ตอนนั้นซื้อมาประมาณสักสี่กิ่งนะคะ แต่ใบเขาใหญ่นะคะ ใบเขาใหญ่นะ อาจจะเป็นเพราะเพราะดินที่เราผสมให้ค่ะ ก็ขี้วัวนะคะ ใส่ขี้วัวด้วยนะคะ เออหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณ ประมาณห้าต้นนะคะ จะไม่ตัดนะคะ จะแยกแบบ ขุดเอารากแล้วก็วางเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราตัดแล้วก็แบ่งเขาอะนะคะ กว่าเขาจะฟื้นตัวนะคะ ก็จะให้ไอ้ต้นที่โตก็จะให้โตอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เขาจะแยกออกจากกระถางนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาแยกกันเลยค่ะ จะใช้พวกค่อยๆชิมออกเลยนะคะ <laughs> เสียดายไม่อยากจะตัดนะคะ ต้นใบใบใหญ่นะคะ ราก เดี๋ยวเราดูรากข้างล่างก่อน รากเยอะไหมอ๋อ รากไม่ใช่เยอะนะคะ ไม่ได้ ต้นบวบๆแบบนี้น่าจะไม่ค่อยโดนแดดนะ <laughs> เพราะส่วนมากเอาไว้แต่ในร่มนะคะ พอออกแดดหน่อยก็ต้องเที่ยวยกเข้ามานะคะ เราไม่ได้มีอ่าเขาเรียกอะไร ตะเลนเขียวให้เขานะคะ แบ่งออกอย่างนี้เลย เขาจะได้ไม่เหี่ยว เพื่อที่จะลดพื้นที่นะคะ ให้เขาค่ะ โอ้โห รากเขาเยอะนะ ชึบ ให้เขารัก วางอย่างนี้เลย จริงๆนะคะ แต่น่าจะแบบแบ่งแบบตัดเป็นข้อๆได้นะคะ เพราะว่าเห็นเขามีรากอยู่นะคะ ไม่ทันนะ ลืมใส่ถุงมือ อ้าว ขาดแล้วถุงมือ ถุงมือขาดแล้ว ใส่ครั้งเดียวจ้ะ ไม่ใส่แล้ว กดกดเลย เพราะว่าแค่ย้ายนะคะไม่ได้ ตัดหรือว่า เป็นการเริ่มใหม่นะคะแค่ย้ายกระถางให้เขาเฉยๆนะคะ ไม่ให้เขาแบบแออัดไปนะคะ หนึ่งต้นนะ อันนี้จะโอ้โหแบบซื้อมากระถางละยี่สิบเก้าบาทนะคะห้า หกเดือนได้หนึ่งสองสามสี่ได้ห้าต้นเลยนะแล้วก็ต้นแม่เลยค่ะ แตกใบเยอะนะคะก็ก็คุ้มค่านะคะแต่ว่า ใช้เวลานานนะคะ ต้อง ซื้อต้นเล็กๆมานี่ต้องทำใจเลยอะนะหลังๆมาไม่ค่อยซื้อแล้วต้นเล็กๆกว่าจะโต คันรอนะคะ เออ น่าจะได้อีก แค่นี้ต้นเดียว ไปขุดมาแล้วก็จะ อืม ตัดลงไปเลย มันเป็นแบบรากเขาติดกับอ่าเขาเรียกอะไร มะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับ กับมะพร้าวสับนะก็เลยทำให้แยกนะ วางลึกๆสักนิดเพราะว่าต้นเขาแบบ เอียงเอียง ต้นไม้ไม่โดนแสงนะคะปล่อยเรียบเรียบแต่ว่าใบใหญ่แต่ว่านั่น ไม่มีความแข็งแรง เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแยกได้ ห้า ต้นก็ตามที่กิ่งที่เขาปักนะคะตอนแรกว่าจะแยกแยกแค่สี่สามกระถางนะแต่ว่าพอเอาไปใส่ใน กระถางนะกระถางเราเล็กนะขนาดขนาดหกนิ้วนะคะ พอใส่ต้นหนึ่งก็เต็มแล้วนะคะก็เลยแยก ต้นละกระถางเลยนะคะอันนี้กระถางเก่านะกระถางเดิมนะคะอันนี้แบบเขา อยู่ตัวเองไม่ได้นะคะก็เลยต้องใช้เชือกผูกนะคะ ใบใหญ่ แต่ว่าดูแล้วก็ มันไม่ค่อยโดนแดดนะคะความแข็งแรงก็เลยไม่ค่อยมีนะคะแต่ว่าพูดถึงว่า ใบเขาก็อวบเขียวดีนะแต่ว่าความแข็งแรงของลำต้นไม่ค่อยมีนะคะเพราะว่าเขาไม่ค่อยโดนแดดนะคะเคยเอาออกแดดเหมือนกันนะคะมันมันก็พอโดนแดดมากๆก็ไหม้นะคะเราก็ขี้คร้านยกไปยกมานะคะก็เลยปล่อยให้เขาอยู่ในร่มเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็เสร็จแค่นี้ค่ะเปเปอร์หยกสีเขียวหรือว่าธูปเศรษฐีของเรานะคะ เห็นไหมคะเขาบอกว่าถ้า ออกดอกเราจะรวยนะคะเราจะรวยแล้วค่ะสวัสดีค่ะ